สบายดี สบายดีค่ะ มาเด้อกินข้าวซอยบัดนี้ ถึงแม้ไม่ใช่ข้าวซอยสาววอน แต่ก็เป็นข้าวซอยหลวงน้ำทาคือกัน แต่ตัวนี้มาจากนครหลวงเวียงจันทน์ เป็นกระแสคักหลายจนหากินยาก จั่งใดก็ต้องข้ามมาประเทศไทยให้ดิฉันได้รับประทานกิน แผ่นข้าวซอยตัวนี้ปกติเขาสิซอยเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็ใส่ตรงน้ำอันนี้เขา น้ำข้าวซอยนี่ค่ะ บาดนี้สาววอน สาววอนนี่เพิ่นก็เป็นคุณครูเด้สอน คือกันเลยกับดิฉัน เพิ่นขาย เพิ่นขายอัน เพิ่นขายหยังเกาะ ข้าวซอยหลวงน้ำทา เพิ่นพากินแบบนี้สีกออกแล้วก็กินแบบนี้ ใส่บักเผ็ด บักเผ็ดประเภทเทศลาวเดะนี่หญิง บักเผ็ดประเทศลาว ซิมเบิ่งดู มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้คือฮิตแท้ แล้วก็น้ำอันนี้ใส่อั่นถั่วอิหยังเกาะ เขาเอิ้นหยัง ถั่วอิหยังเขาเอิ้นน่ะ นี่ คือภาคเหนือเรานี่นะ พู้นน่ะ ติดภาคเหนือพู้นเด้อนี่ นี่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 อืม อืม ถั่วเน่า อืม อันนี้ก็เป็นแผ่นแป้ง เป็นแป้งแล้วก็ ให้ให้เดานะ มันจะทำคล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อนะ โดยไม่มีไส้ เออ ประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็ดิฉันมาท้ารัดกินอยู่อุดรเด้อค่ะเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่าต้องกินวันต่อวันมันถึงอร่อย ส่วนน้ำตัวนี้ก็สิเป็นนัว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 บ่ได้หวาน บ่หวานเดะ เพิ่นเฮ็ดนัวนัวตัวนี้นะ เป็นหมูสับผสมถั่วเน่าผสมอิหยังเขาอะ ตำแล้วก็ผัด แผ่นแป้งอันนี้ก็เป็นจืดๆดอก อืม เป็นนุ่มๆ เป็นนุ่มๆ ขาดออกง่ายๆ ก็บ่ได้มีความมันอะไรเดะล่ะ นี่นะ เออเนี่ย นุ่มๆ อ่อนๆ อืม ถ้าแช่เย็นมันสิแข็งเพิ่นว่า บ่แช่ก็ได้ ใส่เลย บักเผ็ดนี่บักเผ็ดมาจากประเทศลาวหมดนะคะ น้องสาวสุดที่รักเอามาให้ อืม มาจากเวียงจันทน์เด้อ ไทยเวียงจันทน์ข้อยได้กินแล้วเด้อนี่ ใส่เข้าไปผัก มันสิไปยากอิหยังล่ะ อยากกินหยังในประเทศลาวนี่ อืม มันมีอิหยังอีก บอกมาดู ที่สิซื้อกินได้ในประเทศลาวหั้นนะ แหนมหมู แหนมหมูเอื้อยอั่น เอื้อยอิหยังเกาะ ลืมชื่อเลาละ แซ่บแซ่บอันใหญ่ใหญ่ข้อยก็กินมาแล้วล่ะ อืม อืม อื้อหือ อืม แป้งมันเป็นนุ่มๆ รสชาติมันคือหยังรู้บ่ หมูผัดเต้าเจี้ยวแหม หมู ผัดใส่กับเต้าเจี้ยว อืม เป็นนัวๆ ออกรสเค็มๆ เค็มอยู่ เออ อาจจะแล้วแต่ร้าน เค็มนำถั่วเน่านี่ล่ะมั้ง เดาเอานะ บักพริก บักเผ็ดใส่ อันนี้เอาใส่ เออ ใส่อันนี้ลงไป แต่แป้งอันนี้ได้เลิศ ซื้อแต่แป้งอันนี้มาเราก็ไปเฮ็ดน้ำ คือน้ำจิ้มแปะซะเรานี่ก็ได้ อันนี้นะ เออ บ่ต้องเอาน้ำอันนี้เขาก็ได้ อืม กินแล้วก็พันใส่ เออ แต่ดิฉันมักหวานว่ะ <laughs> อันนี้มันเป็นเค็มๆนัวๆ อืม อื้อหือ อืม ยั่ว แซ่บ เมืองหยังเกาะ หลวงน้ำทาบ่ นคร พู้นประเทศลาวพู้นน่ะ อืม ผู้ใดสนใจบ่มีขาย ไม่มีขายค่ะ สั่งมาจากบัดลาว ถ้าผู้ใดสิกินอยู่ใกล้ใกล้ก็คือเวียงจันทน์ อืม บ่มีการส่งออกส่งหยังใดๆ เพราะว่าอะไร มันบูดง่าย เน่าง่าย แป้งอันนี้เขาไม่ได้ผสมสารไง บ่ได้ผสมสารกันบูดกันชื้นหยัง แล้วเป็นแป้งนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ไป โอเค ผ่านแซ่บ ไป ดิฉันได้กินแล้วเด้อ มาฮอดเมืองไทยกัก ยั่ว <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ